สวัสดีจ้า วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูแพนเค้กการ์ตูนรอบนี้ปรับสูตรใหม่แป้งนุ่มกว่าเดิมแถมวิธีวาดรูปสัตว์น่ารักน่ารักทั้งหมด สิบ แบบวิธีการทำใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สองร้อยห้าสิบ กรัม หรือ สองถ้วยตวงแล้วตักออก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผงฟู สอง ช้อนโต๊ะ คนแป้งและผงฟูให้กระจายตัวเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วพักไว้ก่อนนำไข่ไก่เบอร์สองมาสองฟอง ถ้าไม่มีไข่ไก่เบอร์สองให้นำไข่แดงและไข่ขาวของไข่เบอร์อะไรก็ได้มาตีให้เข้ากัน แล้วชั่งน้ำหนักมา หนึ่งร้อยสิบ กรัม ใส่น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม หรือ สิบ ช้อนโต๊ะ เกลือเศษ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา จากนั้นตีส่วนผสมเป็นเวลา สาม นาทีเพื่อให้ส่วนผสมฟูขึ้น ใช้ความเร็วสูงได้เลยนะคะ นี่คือหน้าตาและความข้นหนืดของส่วนผสมหลังตีนะจ๊ะใส่น้ำมันพืช ยี่สิบสี่ กรัม หรือ สอง ช้อนโต๊ะลงไป กลิ่นวานิลา สอง ช้อนชา ตามด้วยแป้งผสมผงฟูที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปสักหนึ่งในสามก่อน กะกะเอาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเป๊ะมาก ตีผสมให้พอเข้ากัน ช่วงแรกคนๆให้แป้งมันจมลงไปก่อนนะคะ เราค่อยตีเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งฟุ้งกระจายตอนตีเด้อ ตีแค่แป๊บเดียวค่ะ พอเข้ากันเราก็หยุดตีได้เลยนำนมสดมา ห้าร้อย มิลลิลิตร แต่อย่าเพิ่งใส่หมดค่ะ ใส่ลงไปสัก สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ก่อน ตีให้พอเข้ากันใส่แป้งผสมผงฟูส่วนที่เหลืออยู่ลงไปครึ่งหนึ่ง คนๆแล้วตีผสมให้พอเข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วหยุดมือทันทีใส่นมส่วนที่เหลืออยู่ทั้งหมดลงไป จากนั้นตีให้พอเข้ากันใส่แป้งส่วนที่เหลืออยู่ทั้งหมดลงไป ตีส่วนผสมให้เข้ากัน เทแป้งใส่ขวดบีบ แบ่งแป้งมาเล็กน้อยใส่ผงโกโก้ลงไป ป้าใช้ผงโกโก้ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ตัวแป้งป้าไม่ได้ชั่งนะกะกะเอา คนผสมให้เข้ากัน ถ้าสียังเข้มไม่พอสามารถหยดสีผสมอาหารสีดำหรือสีน้ำตาลเพิ่มได้นะคะถ้าไม่มีผงโกโก้จะใช้แค่สีผสมอาหารก็ได้ อันนี้ไปปรับเปลี่ยนเองได้ตามชอบเลยนะ นำแป้งใส่ขวดบีบแนะนำว่าตัวแป้งสีน้ำตาลเนี่ยให้ใช้ขวดบีบที่มีรูเล็กๆ เวลาบีบวาดลายมันจะสวยกว่ารูใหญ่ พักแป้งทิ้งไว้เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง พักไว้นอกตู้เย็นเลยนะจ๊ะ ในการทอดแป้งนะคะ ป้าจะใช้เตาแพนเค้กไฟฟ้าตัวนี้นะ พิกัดอยู่ในช่องคอมเมนต์ จริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อนะ ถ้ามีกระทะเทฟลอนก้นแบนๆก็สามารถนำมาใช้ได้ เปิดเตาให้พอร้อนจากนั้นทาน้ำมันพืชเคลือบบางๆให้ทั่ว เตาที่ใช้ห้ามร้อนจัดเกินไปเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นแพนเค้กที่ได้มันจะมีรูพรุนเยอะไม่สวย วิธีเช็คว่าเตาร้อนได้ที่หรือยังให้สะบัดน้ำลงไปนะคะน้ำเขาจะมีลักษณะเดือดเบาๆทันทีที่สัมผัสเตาแบบนี้คือใช้ได้แล้ว ถ้าสะบัดน้ำลงไปแล้วน้ำนิ่งสนิทแปลว่าเตายังร้อนไม่ได้ที่ ถ้าสะบัดไปแล้วตัวน้ำกลิ้งกระดอนไปมานะคะ แปลว่าเตาร้อนเกินไปนะ เมื่อเตาร้อนได้ที่แล้วลงมือวาดแพนเค้กได้ เดี๋ยวป้าจะวาดให้ดูครั้งละสองตัวนะคะ ตัวแรกจะเป็นน้องเป็ดถัดมาจะเป็นน้องผีเสื้อนะ นี่คือเป็ด บอกว่าเป็ดก็ต้องเชื่อนะคะว่าเป็ดผู้ใหญ่บอกอะไรให้เชื่อฟัง ห้ามอาบูลาจี้น้องว่าเป็นเจี๊ยบเลียบด่วนนะ น้องผีเสื้อก็ง่ายๆเลยวาดตัว วาดปีก วาดหนวด วาดจุด รอแป้งสีน้ำตาลแห้งขึ้นนิดนึงค่ะ ก็บีบแป้งสีขาวลงไป ป้าจะบีบแป้งสีขาวเป็นวงกลม ใครไม่ชอบวงกลมจะบีบเป็นหัวใจเป็นสี่เหลี่ยม หรือจะบีบตามแนวของรูปเลยก็ได้ตอนทอดป้าใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อน เมื่อบีบแป้งลงไปแล้ว เดี๋ยวป้าจะวางไม้ไอติมลงไปนะคะ บางคนอาจจะใช้เป็นไม้จิ้มลูกชิ้นก็ได้นะ อันนี้ไปปรับกันเอาเอง ป้าว่าใช้ไม้ไอติมมันจะดูปลอดภัยกับเด็กๆมากกว่าค่ะ ไม่จิ้มปากแน่นอน ไม้ไอติมเลือกดีๆ เอาเป็นฟู้ดเกรดนะคะ บางคนไปเอาไม้ไอติมแบบงานประดิษฐ์มาใช้อ่ะ ไม่ได้เด้อกดไม้ไอติมให้จมลงไปในเนื้อแป้งเล็กน้อย ถ้าใครหาซื้อไม้ไอติมฟู้ดเกรดไม่ได้ เดี๋ยวป้าใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะ ให้ความร้อนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีฟองอากาศปุดขึ้นมาทั่วผิวแป้งพลิกกลับด้าน ทาเนยที่ผิวด้านบนของแป้ง เนยจะช่วยเพิ่มความหอม แล้วก็ช่วยเพิ่มให้ตัวแป้งมันดูเหลืองขึ้นน่ากินขึ้นนะคะ วันนี้ป้าใช้เป็นเนยผสมนะ จะใช้เป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ บางคนอาจจะใช้มาการีนก็สามารถใช้ได้นะคะ ยังไงลองเปรียบเทียบผลดีผลเสียต่อสุขภาพก่อนเลือกใช้งานนะจ๊ะ ให้ความร้อนไปเรื่อยๆจนกระทั่งแป้งแห้งสุกดี ตักขึ้นรอให้หายร้อนสักนิดนึงกินได้ ถัดมาป้าจะวาดเป็นสิงโตและน้องแมว ป้าแป้งที่หนูผสมได้สีมันขาวซีดไม่สวยเลยแก้ยังไงดี เราสามารถหยดสีผสมอาหารสีเหลืองไข่เพิ่มลงไปในแป้งได้นะคะ ป้าถ้าหนูไม่อยากใช้สีเหลืองล่ะ จริงๆตัวแป้งสามารถผสมเป็นสีต่างๆได้นะคะ ขนมของเราก็จะดูมีสีสันอีกแบบหนึ่ง ลงแป้งสีขาว วางไม้ กดไม้ให้จมลงไปในแป้งพลิกกลับด้าน ทาเนยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ตัวนี้คือกบ มันไม่เหมือนกบหรอก แต่ถ้าใช้ใจมองมันจะเป็นกบ นี่คือแกะ ไม่ใช่ดอกไม้ที่กำลังผลิบานแต่อย่างใดอย่าเข้าใจผิด นี่คือหมา หมาวัดด้วย นี่คือปลา ปลาวัดเหมือนกันอยู่วัดเดียวกับหมาเมื่อกี้ สองตัวสุดท้าย น้องกระต่าย และน้องผึ้ง แพนเค้กที่ทอดเสร็จแล้วด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เวลากินเนี่ย เราสามารถถือที่ไม้แล้วเดินกินได้เลย แต่ถ้าใครทำชิ้นใหญ่กว่านี้เนี่ย คงต้องใช้ไม้ยาวกว่านี้นะจ๊ะ ถ้าถามในเรื่องความนุ่มนิ่มของเนื้อแพนเค้ก น้องเขานุ่มนิ่มแบบนี้เลยจ้า ผลงานป้าทั้งสิบตัวชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกหน่อยเร็ว มาต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบแพนเค้กหนึ่งสูตร หกสิบเจ็ดบาทสามสิบสตางค์ อันนี้ยังไม่รวมเนยที่ทาด้านบนนะจ๊ะ หนึ่งสูตรทำได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ชิ้น ดอกจันร้อยดอกนะคะ จำนวนชิ้นที่ทำได้ขึ้นกับขนาดของแพนเค้กเด้อ บางคนอาจจะทำได้มากกว่านี้หรือทำได้น้อยกว่านี้นะคะ สมมุติว่าถ้าทำได้ สิบห้า ชิ้น ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นจะอยู่ที่ สี่บาทสี่สิบเก้า สตางค์ ยังไม่รวมเนยที่ทาด้านบน ถ้ารวมเนยที่ทาด้านบนด้วยเนี่ย ในกรณีที่ใช้เป็นเนยผสมหรือมาการีนตีไปว่าแพนเค้กหนึ่งชิ้นใช้เนยสักสองกรัมป้าไม่ได้ทาเยอะนะคะ กลัวเลี่ยน ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นก็จะอยู่ที่ชิ้นละไม่เกินห้าบาทนะจ๊ะ แต่ถ้าใครทาเนยเยอะๆฉ่ำๆตรงนี้ต้องไปคิดและคำนวณต้นทุนเองอีกที ป้าแล้วถ้าหนูทำได้สิบชิ้นล่ะ ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่เท่าไหร่ ให้เอาต้นทุนวัตถุดิบที่ได้หารด้วยจำนวนชิ้นด้วยตัวเองได้เลยนะจ๊ะ และเหมือนเดิมนะ ต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุง ค่าจิปาถะนู่นนี่นั่นเด้อ